สวัสดีครับผมพบกับ Reality Ball Python Farm นะ วันนี้พอดีว่า Renovate Farm เสร็จไปสักประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว แต่ก็มาทำคลิปไว้ก่อนนะครับผมห่างหายไปนานมากๆวันนี้นะครับผมจะมาพูดถึงเรื่องงูนำเข้านะครับผมพอดีมี shipment ใหม่ที่เพิ่งเข้ามาเป็น shipment เกี่ยวกับของงู pied ball นะครับผมล้วนๆเลยเป็น pied pied combo ต่างๆนะครับ เดี๋ยวเราจะเอามาโชว์กันว่า shipment นี้มีอะไรบ้างนะครับผมเดี๋ยวมาดูกันเลย ตัวนี้เป็น Phantom Yellow Belly Pied นะครับผมตัวนี้เป็นตัวเมียนะที่นิสัยค่อนข้างจะเชื่องติดมืออยู่พอสมควรแข็งโป๊กเลยตัวนะครับตัวนี้ก็สวยนะครับผม Phantom Yellow Belly Pied ตัวนี้เอ่อที่เขาจะเอาไปทำพวกเอ่อ Mystic Potion ใช่ไหมครับแต่ใน Potion Pied มันอาจจะไม่ได้แบบแจ่มว้าวมาก แต่ว่าตัวนี้นะผมจะบอกว่าเอาไปเข้ากับพวกที่เป็นสายดำนะครับผมที่เป็น pied ผมว่าน่าจะสวยไม่ไม่เบา เอาไปพวก Black Pastel Cinnamon อะไรพวกนี้นะหรือว่า Black Head หรือว่าอะไรต่างๆ เป็นตัวเมียที่ต่อยอดดีเลยทีเดียวนะครับ ตัวนี้เป็นเนี่ยดูเป็น mid white ความขาวนี่ก็จะแบบเยอะพอสมควร แล้วก็มีการสับหว่างของ pattern ที่สวยงามนะครับผมสำหรับคนที่ชื่นชอบ pied แบบ เข้มข้นหน่อยนะครับผม มาถึงตัวต่อไปเป็น Enchi Pinto Pied นะครับผมตัวนี้เป็นตัวผู้นะที่ต่อยอดดีเลยทีเดียว แล้วก็ในเมืองนอกนะครับใน morph market ต่างๆเนี่ยยังไม่มีขายเลยเป็นตัวแบบน่าจะเป็นตัวแรกๆของโลกเหมือนกันที่ผมได้เอาเข้ามาซึ่งมีราคาที่สูงพอสมควรนะครับอยู่ที่ตัวนี้จะไม่ผิด ห้าแปดห้า นะฮะ ห้าหมื่นแปดพันห้าร้อย ตัวนี้จะเป็นตัวผู้นะครับผมเป็น high white นะครับผมจะสังเกตได้ว่าตัวนี้จะเป็น สีสันแบบมีความเป็นแฟนซีอยู่ในระดับหนึ่งก็คือหน้านะครับผมจะมีสีดำแล้วก็จะเป็นสีออกออทองทองเหลืองๆนิดๆนะครับผมแล้วก็จะเป็นแบบ pattern ที่ดูมีเอกลักษณ์เนี่ยเดี๋ยวลองมาซูมหน้าดูชัดๆนะครับเดี๋ยวให้ตากล้องโดนฉกไปสักทีเนี่ยแล้วก็โดยรวมก็เป็น งูที่สวยเลยนะครับผมตัวนี้ที่เป็นตัวผู้เอาไปทำอะไรก็อร่อยนะตัวนี้เพราะว่าด้วยความที่มี Enchi มี Pinto นะครับ Pinto นี่ได้รับความนิยมมากในประเทศไทยเพราะว่ามันมีความเป็นแฟนซีค่อนข้างสูงให้ pattern ที่ไม่ซ้ำกันหลากหลายมากๆนะครับผม ในการที่ เเราเอาไปทำ มาถึงตัวต่อไปเป็น Candino Pied นะครับผม Candino Pied ตัวนี้เป็นตัวอะไรอะผู้ นะครับผม Candino Pied ผู้ ตัวนี้สวยนะเนี่ยใหญ่อยู่เหมือนกันใช้ได้เลย มีขาวเยอะนะครับผมเป็น Candino Pied ตัวนี้ถ้าใครมีสายพวก Albino Pied ตัวนี้ถือว่าดีเลยทีเดียวนะ เนี่ยครับแล้วก็ลองดูภาพรวมคือ หลายคนชอบถาม Candino Pied ดูยังไง ผมจะแนะนำ วิธีการดู Candino Pied นะครับ ลองดูที่ตรงตาที่เป็น Eye Candy นะครับ เหมือนที่ผมเคยแนะนำไปลองถ่ายรูปตาให้ดูชัดๆจะเป็นเอ่อเป็น Candy Eye นะครับผมจะมีลักษณะเป็นตาแดงแล้วก็จะมีสีเหลืองตัดๆเข้ามาหน่อยนึงนะครับผมแล้วก็ สังเกตจากในกล้องนะครับผมช่วงตัวนะครับผมช่วงหัวเนี่ยฮะจะมีลักษณะเป็นสีม่วงนะครับปกติ Albino Pied เนี่ยตรงเส้นสีเขาเรียกว่าเส้นสีขาวแล้วกันมันมันก็จะเป็นสีขาวแบบปกติ ซึ่งใน Candino Pied เนี่ยสีมันจะอมม่วงนะครับผมซึ่งตัวจริงมันจะเห็น นะครับในรูปในกล้องผมไม่แน่ใจแต่มันก็น่าจะเห็นพอสมควรแหละก็จะเห็นว่ามันไม่ขาวอะนะ เนี่ยครับแล้วก็ตรงเส้นเส้นที่เป็น stripe ตรงเนี่ยครับทั้งหลายตามลำตัวตรงนี้ก็จะเป็นสีติดม่วงมานะครับผมอันนี้เป็นตัวผู้ ส่วนตัวนี้เป็น Candino Pied ตัวเมียนะครับผมตะกี้ตัวผู้อันนี้จะเป็นตัวเมียนะครับตัวเมียจะเป็น mid white ตัวผู้จะเป็น high white นะครับผมก็เหมือนเหมือนกันเลยก็คือ สังเกตนะครับช่วงหัวเนี่ยมันจะเป็นสีออกเอ่ออมม่วงๆนะครับตรงลำตัวเนี่ยจะเป็นสีที่ติดม่วงมาหมดเลยตัวนี้จะเป็น mid white แต่ผมชอบแบบนี้นะเนี่ยชอบตัวเมียตัวเมียสวย ผมชอบแบบว่า mid white ผมรู้สึกว่าเออมันสวยดีนะครับผม ในกล้องมันอาจจะดูสีเหมือนแบบจืดๆไปนะครับผมก็ ลองดูแต่ตัวนี้ผมว่าสวยเลยผมชอบมากเป็นตัวเมีย นะ ตัวต่อไปตัวนี้เป็น Albino Pied นะครับผม Albino Pied ตัวเมียนะครับมีตัวเดียวเป็น high white เลยดูขาวเยอะๆขาวแบบหนักหน่วงมากขาวแทบทั้งตัวมีอยู่ pattern อยู่ตรงนี้กับตรงหัวนะครับผมมี pattern อยู่แค่สองที่แต่สีจัดจ้านดีนะครับผมเนี่ยเดี๋ยวผมจะให้ลองสังเกตสีเวลาวางเทียบกันนะครับระหว่าง Candino กับ Albino นะครับผม เนี่ยถ้าสังเกตดูนะครับมันจะสีมันจะไม่เหมือนกันเลย เห็นไหมฮะคือตะกี้ที่ผมบอกเนี่ยความความขาวของหัวตัวเนี้ยมันจะค่อนข้างขาวนะครับส่วนไอ้ตัวเนี้ยมันจะเป็นออกม่วงนะครับเนี่ย เนี่ยอยู่เทียบกันอย่างนี้อ่ะลองถ่ายเข้าไปชัดๆตรง ช่วงคอนะครับผมเนี่ยสังเกตสีมันจะเป็นคนละโทนกันเลยนะครับผมสำหรับอันนี้วิธีการแยก Candino Pied กับ Albino Pied นะครับผม ที่แตกต่างกันเยอะเลยเหมือนกัน ส่วนตัวนี้เป็น Yellow Belly Pied นะครับผม หรือว่า วาย บี Pied นะ ตัวนี้ วาย บี Pied จะมีลักษณะเป็นสีส้มนะครับ ตัวนี้เชื่องมากเลยอะจะฉกอย่างเดียวเลยแต่ตัวนี้เจ๋งนะ เจ๋งตรงที่ว่ามันมีจุดแต้มดำๆตามลำตัวเห็นไหมอ่า ตัวนี้พอตอนนี้ออกคราบมาแล้วสวยใช้ได้เลย มีความส้มในระดับหนึ่งที่ดี นะครับผม มีความดุในระดับที่ดีเหมือนกัน แม่งจับไม่ได้เลยเว้ย ไม่ถอยเลยเนี่ยฮะ อืม เนี่ยครับ ก็คือมีเม็ดสีดำๆนะครับ อันนั้นมันมันไม่ได้เลอะนะครับผม มันเป็น ลักษณะของ เม็ดเอ่อสีที่มันเป็นขึ้นแต้มดำๆนะครับผม เอาเรื่อง เอาเรื่อง นี่ นะครับ ก็คือนี่มีตรงนี้นี่สามสี่จุดเห็นไหม เป็นสีดำๆแต้มขึ้นมาแล้วก็มีตรงข้างคอตรงนี้ดำๆอ่าเนี่ยเจ๋งมากตัวนี้ เป็น Yellow Belly Pied ตัวเมีย ราคาตัวนี้ สามหมื่นสามพัน ไอ ตัวต่อไปตัวนี้เป็น วาย บี บี Pied เหมือนกันอีกตัวหนึ่งตัวนี้จะโทนสะอาดนะครับเป็นขาวเป็น high white นะครับ Yellow Belly Pied ก็ตรงคอก็จะเป็นสีส้มๆติดมานะ แล้วก็มี pattern หัวกับ หางแค่นั้นเลย นี่นะครับมีหางที่เป็นติดส้มๆแล้วก็มีตรงหัวกับคอ นะครับผมตัวนี้ก็สำหรับคนที่ชอบ วาย บี Pied ที่สะอาดๆตัวนี้เป็นตัวเมียก็ สามหมื่นสามพัน เท่ากันนะครับมีอยู่สองตัว ส่วนตัวนี้นะเป็น Fire Pied นะครับผม Fire Pied ก็คือ Fire กับ Pied อะแหละเป็นตัวเมียตัวนี้เป็น high white นะครับ high มากๆก็คือมีแค่หัวกับคอ ที่เหลือขาวทั้งตัวนะครับขาวเกลี้ยงๆเลยสะอาดน่ารัก นะครับผมก็ มี pattern อยู่แค่นี้ นี่ตรงคอแต่สีดีนะเนี่ยตัวเนี้ยสีแบบตรงคอนี่คือจัดใช้ได้เลย เป็นตัวเมียส่วนตัวนี้จะแจ่มหน่อยมี pattern เยอะขึ้นมานะครับผมจะมีความแบบ วาไรตี้มากกว่า หลายๆคนอาจจะมีความชอบตัวนี้มากกว่ามั้งแต่สำหรับผมผมชอบอย่างนี้มากกว่ามันจะมี pattern ที่มันแบบแตกต่างออกไป คือตัวนี้เจ๋งตรงที่เป็น two-tone ด้วยนะครับผมคือ two-tone คือแบบเป็นสองสีเห็นไหมตรงนี้มันจะเป็นสีเหลืองนะครับตรงบ้างใหญ่นี่เป็นสีออกส้มเหลืองเป็น Fire Pied ตัวเมียนะครับผม แล้วก็ส่วนตรงอีก pattern หนึ่งตัวนี้จะเป็นสีออกที่เข้มกว่านะครับมันจะเป็นสองสี แล้วก็มี pattern ตรงหัวนะครับนี่อีกนิดนึงนะครับตัวนี้ตัว Fire Pied เมียก็ราคาอยู่ที่ สามหมื่นหนึ่งพัน บาทนะครับผมสำหรับตัว Fire Pied เมียแล้วเดี๋ยวเราจะแอบมาดูตัวเก็บของผมบ้างนะครับตัวเก็บของผมเนี่ยมีตัวอะไรบ้างนะเดี๋ยวเรามาดูกันสำหรับ shipment นี้ ตัวนี้นะครับผมเป็นตัว hoback นะครับเอาเข้ามาเก็บเลยเป็น Leopard Spot Nose Albino นะครับผม ร้อยเปอร์เซ็นต์ Het Pied นะครับผมเอาไว้ทำ combo ผมชอบตัวนี้มากเลยเพราะว่าลายสีมันสวยแล้วก็ลงตัวมากๆสำหรับตัวนี้เพิ่งกินไปเมื่อวานมันเนี่ยอ้วนมากเลยก็คือลายจะเป็นแบบลักษณะเป็นแบบ หยักๆเลยนะม้วนๆเลยแบบมั่วๆหน่อย แล้วก็จะมีสีเหลืองที่เข้มมากๆนะครับผมเพราะว่ามีทั้ง leopard มีทั้ง spot nose แต่ถ้า leopard albino สีจะเข้มกว่านี้อีกนะ เพราะว่าอันนี้มี spot nose มาช่วยดึงมันก็จะแบบทำให้มันสว่างขึ้นในระดับหนึ่ง ตัวนี้ก็จะเป็นตัวเมียที่ผมเก็บไว้นะครับผม เห็นแล้วรู้สึกดี ชอบมาก สำหรับตัวนี้ นี่ ส่วนตัวต่อไปตัวไปเก็บนะครับผมตัวนี้เป็น Candy Pure นะครับผมเป็น Pure Candy เลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ Het Pied เป็นตัวเมียนะครับตัวนี้ก็เอาเข้ามาเก็บอยากได้ Candy Pied อ่ะก็เลยชอบ Candy บางคนก็ชอบ Candy Pied นะครับผมก็เลยเดี๋ยวอยากจะทำเก็บตัวเมียตัวนี้ไว้ เพราะว่าผมมีเอ่อ Candino Pied ตัวผู้ แล้วก็มี Albino Pied Combo ตัวผู้ด้วยนะครับก็เดี๋ยวจะเอามาเก็บทำกัน เดี๋ยวตัวนี้รอติดตามชมผลงานตอนโตอีกที ส่วนตัวนี้นะครับผมตัวนี้มีลูกค้าเอาไปแล้วนะครับ แต่อยากเอามาโชว์นะจ๊ะให้เอามาชมกันเป็น ความรู้แล้วกันเก็บความรู้ เพราะว่าตัวนี้เป็น Fancy Pinto Pied หลายคนจะชอบถามว่าคำว่าแฟนซีเนี่ยมันเป็น morph ไหมใช่ไหมผมจะตอบตรงนี้เลยว่าแฟนซีมันไม่ได้เป็น morph นะครับผมมันมันเป็นแค่แฟนซีแฟนตาซีขึ้นมาเฉยๆเนี่ยแหละเรียกขึ้นมาเฉยๆเพราะว่า ปกติ Pinto Pied เนี่ยมันจะมีหลากหลาย pattern ซึ่งใน pattern ปกติมันก็จะเป็นแบบแต้มตามลำตัวทั่วๆไปอะไรอย่างเงี้ยฮะแล้วก็จะมีบางตัวที่มีลายลวดลายที่แปลกออกไป ซึ่งเหมือนกับตัวนี้ที่เรียกว่า Fancy Pinto Pied นะครับผมก็คือจะมีลักษณะ mark แค่ที่หัวแล้วก็ไม่เต็มหัวด้วยเห็นไหมมันก็จะมีความสวยแล้วก็จะมีตรงคอมีแค่สองที่แล้วก็เป็นคนละสีกันอย่างเงี้ยครับถ้าอย่างพวกนี้เมืองนอกก็จะเรียกว่า Fancy Pinto Pied นะครับผมซึ่ง ถามว่าถ่ายทอดสู่รุ่นลูกไหมก็คือ random นะครับผมแต่ถามว่าตัวมันอ่ะมันจะสวยกว่าตัวปกตินะครับเพราะว่ามันมีความแบบอันนี้ของ morph มันเนี่ยถ้านี่กลับมาพามันจะเห็นไม่ชัดนี่ดูหน้ามันจะเป็นแบบครึ่งหนึ่งเป็นสีดำนะฮะเท่มากตัวนี้น่ารักสุดๆเป็นตัวเมียนะครับไปแล้วส่วนตัวนี้ ไฟไฟพายของเรานะครับผมก็เป็นของลูกค้าเหมือนกันก็เอามาให้ชมว่าเกรดที่เรานำเข้ามานะครับผมคือผมว่าค่อนข้างจะดูดีเลยทีเดียวสวยอยู่เพราะว่าตัวนี้เป็น Fire Fire Pied นะครับก็คือ Fire Pastel Pied เป็นตัวเมียนะครับผมอ้าวไม่ให้ความร่วมมือเลยอ่าเดี๋ยวดูอีกตัวหนึ่งอ่าตัวนี้นะครับก็คือไฟไฟพายตัวนี้เข้าคาบนะครับผมตัวนี้เข้าคาบนะครับผมก็สวยงามดีตามท้องเรื่องนะจ๊ะ ยังไงสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากสำหรับใครที่ถูกใจชื่นชอบนะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้ากับ Reality Ball Python Farm